สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินถมแล้ว อยู่ติดถนนมิตรภาพ แหล่งเศรษฐกิจ บนเนื้อที่โฉนดเกือบ 38 ไร่ ตำบลหัวหนอง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของขายเอง สามารถติดต่อกับเจ้าของที่ดินได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจ ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ติดธุระอะไรเหมือนเดิมครับ ดูที่ดินสวยๆงามๆเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะครับ ดูกันแบบเพลินๆไม่ต้องไปคิดอะไรกันมาก แต่ว่าท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดินประมาณนี้ มาต่อยอดธุรกิจ มาต่อยอดความฝันจินตนาการของท่านแล้วก็ยังไงฝากพิจารณาด้วยนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ ยังไงฝากดูแลสุขภาพด้วยครับ กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากพวกเราทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 37 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวา เกือบ 38 ไร่ครับ จะมีหน้ากว้างติดถนนมิตรภาพ 95 เมตร เจ้าของที่ดินได้ถมดินไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เนื้อที่ประมาณ 30 ไร่ ถมดินไว้สูงกว่าถนนมิตรภาพประมาณ 30 เซนติเมตร ถมดินไว้นานประมาณ 2 ปีแล้ว สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยครับ ภายในแปลงที่ดินจะมีสิ่งปลูกสร้าง เช่น ศาลาที่พักส่วนกลาง ศาลานั่งเล่น แท้งน้ำประปาและห้องน้ำไว้ภายในแปลงที่ดินด้วยนะครับ ที่บริเวณนี้เป็นที่สูง น้ำไม่ท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 177 เมตร ที่ดินของเราจะอยู่ติดกับโชว์รูมมิตซูบิชินครขอนแก่น สาขาบ้านไผ่ และอยู่เยื้องกับโชว์รูมโตโยต้าขอนแก่น สาขาบ้านไผ่ครับ ที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนแจ้งสนิททางหลวงแผ่นดินหมายเลข 23 เส้นบ้านไผ่อุบลราชธานีประมาณ 1.5 กิโลเมตร ซึ่งถนนแจ้งสนิททางหลวงแผ่นดินหมายเลข 23 เส้นนี้ เป็นเส้นทางที่ใช้เชื่อมระหว่างจังหวัดขอนแก่นไปยังจังหวัดมหาสารคาม ไปจังหวัดร้อยเอ็ด ไปจังหวัดยะโสธร และไปยังปลายทางที่จังหวัดอุบลราชธานีได้ครับ ท่านผู้ชมครับ เดิมทีที่ดินแปลงนี้จะให้เช่าเปิดเป็นตลาดนัดโคกระบือ ปัจจุบันไม่ได้ดำเนินกิจการแล้วนะครับ มีไฟฟ้าประปาพร้อมสรรพ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ฝั่งขาออกไปนครราชสีมา ซึ่งถือได้ว่าที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ในย่านเศรษฐกิจของอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นด้วย ที่ดินแปลงนี้จึงเหมาะแก่การทำธุรกิจอสังหา ทำโครงการหมู่บ้าน ทำคลังสินค้า โรงงาน ประกอบกิจการส่วนตัวห้างร้าน หรือบริษัทต่างๆ หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในภายภาคหน้า ได้ทั้งนั้นแหละครับ ที่ดินแปลงนี้จะมีมูลค่าสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ อยู่ห่างจากแยกบ้านไผ่ประมาณ 3.5 กิโลเมตร อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่ ตลาดสดเทศบาลบ้านไผ่ และโรงพยาบาลบ้านไผ่ประมาณ 4.5 กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนบ้านไผ่ 6.5 กิโลเมตร ท่านผู้ชมครับ กรณีเดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองขอนแก่นประมาณ 50 กิโลเมตร จะอยู่ห่างจากโคราชมาประมาณ 135 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 380 กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 2,200,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ และค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดคนละครึ่งครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ กับเจ้าของที่ดินได้โดยตรง ที่เบอร์โทร 081-955-8883 จะเป็นเบอร์ของเฮียน้อยเจ้าของขายเองนะครับ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น เดี๋ยวยังไงคุณภาคินจะพาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเรานะครับ จะอยู่ติดกับถนนมิตรภาพบริเวณนี้นะครับ แนวเขตของเรานะครับ จะอยู่ติดกับ โชว์รูมมิตซูบิชินะครับ สาขาบ้านไผ่ อยู่ติดกับรั้วกำแพงเลยนะครับ แปลงนี้จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 95 เมตรนะครับ หน้าแปลงที่ดินจะหันหน้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ บริเวณนี้นะครับรถค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เป็นถนนเส้นหลักนะครับ ถนนมิตรภาพ ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงของเรานะครับ ก็จะเป็น โชว์รูมนะครับของบริษัทโตโยต้านะครับ แนวเขตอีกด้านหนึ่งนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จะอยู่ติดกับแนว รั้วของร้านอาหารนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ แปลงของเรามีการถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สูงกว่าถนนประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ เดิมทีที่ดินแปลงนี้นะครับ จะให้เช่านะครับ ให้เช่าทำตลาดนัดโคกระบือนะครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 37 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวานะครับ เกือบ 38 ไร่นะครับ หน้ากว้างติดถนน 95 เมตรนะครับ ถมดินไว้ให้แล้วนะครับ ถมดินไปประมาณ 30 ไร่นะครับ ด้านท้ายนะครับ จะมีส่วนที่เป็นที่นานะครับ ที่ยังไม่ได้ถมดินอยู่ประมาณ 7 ไร่ 3 งานนะครับ เป็นที่ดินแปลงค่อนข้างใหญ่ทำเลดีนะครับ เหมาะสำหรับการลงทุนนะครับ บริเวณนี้ ด้านนี้จะเป็นแนวเขตทางด้านทิศใต้นะครับ ด้านนี้จะมีความยาวนะครับ ตามแนวที่ทางเจ้าของที่ดินได้ถมไว้นะครับ ยาวประมาณ 500 เมตรเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นรั้วกำแพงนะครับ ของบริษัทมิตซูบิชินะครับ สาขาบ้านไผ่ พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูงนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 177 เมตรนะครับ ถมดินไว้ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ดินแน่นดินอยู่ตัวแล้วนะครับ มีไฟฟ้านะครับ มีประปานะครับ ด้านนู้นจะเป็นแท้งน้ำประปานะครับ มีศาลาพักร้อนนะครับ ที่ทางเจ้าของได้ทำไว้นะครับ ประมาณ 4-5 หลังนะครับ ตรงกลางนะครับ อาจจะเป็นศาลานะครับ ให้เช่านะครับสำหรับ ทำเป็นตลาดนัดโคกระบือนะครับ ปัจจุบันไม่ได้ดำเนินกิจการแล้วนะครับ ทางเจ้าของต้องการขายนะครับ ในราคาไร่ละ 2,200,000 บาทนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่แปลงสวยนะครับ ถมดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ อยู่ติดกับถนนมิตรภาพนะครับ หน้ากว้างเกือบ100 เมตร นี่นะครับคือพื้นที่ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ อยู่ห่างจาก แยกบ้านไผ่มาประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะครับ ด้านนี้จะไปทางด้าน ที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่นะครับอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 4.5 กิโลเมตรนะครับ โรงเรียนบ้านไผ่อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 6.5 กิโลเมตรนะครับ เข้าไปยังตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ 135 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ ด้านนี้จะไปยังตัวเมืองโคราชนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่แปลงสวยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับทำธุรกิจนะครับ ทำห้างสรรพสินค้านะครับ ทำโกดังสินค้านะครับบริเวณนี้สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ห้างร้านบริษัทต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมทางด้านท้ายแปลงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณ ด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ แปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินได้ถมดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อที่ประมาณ30ไร่นะครับ ในส่วนของ บริเวณที่ถมดินไว้ให้นะครับ ด้านท้ายนะครับจะเป็นที่นานะครับ จุดสิ้นสุดแนวถมดินจะอยู่บริเวณที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับจะกลายเป็นที่นานะครับ เนื้อที่ประมาณ7ไร่3งานนะครับ จะเป็นที่นานะครับยาวไปจน สุด ไปจนถึงแนวเขตนะครับของ ทางรถไฟนะครับด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับ จะมีถนนสาธารณะนะครับ แปลงของเราจะมีแนวเขตสิ้นสุดบริเวณถนนสาธารณะนะครับที่อยู่ติดกับแนวเขตของทางรถไฟนะครับ ด้านนี้นะครับ แนวเขตของเรานะครับจะเป็นแนวคันนานะครับมาจนถึงพุ่มไม้นะครับ พุ่มไม้ที่เรามองเห็นนะครับจะมีแนวคันนาอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นแนวเขตแปลงที่ดินของเรานะครับ ถมดินไว้สูงกว่าระดับพื้นนานะครับประมาณ 5-6 เมตรเลยนะครับ วิวสวยบรรยากาศดีนะครับถมดินไว้ประมาณ2ปีแล้วนะครับดินแน่นดินอยู่ตัวแล้วนะครับ แนวเขตของเรานะครับด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ สิ้นสุดบริเวณแนว กระท่อมพักร้อนนะครับจะมีกระท่อมพักร้อนนะครับ ทั้งทางด้านทิศเหนือและทิศใต้นะครับ มีไฟฟ้ามีประปานะครับทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ด้านหน้าที่เรามองเห็นนะครับ จะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ จะมีรถวิ่งสวนทางไปมานะครับรถค่อนข้างหนาแน่นนะครับ แนวเขตอีกด้านหนึ่งนะครับ จะอยู่ติดกับแนวสระน้ำบริเวณนี้เลยนะครับ แปลงของเราจะอยู่ติดกับสระน้ำนะครับ ยาวตามแนวต้นไม้นะครับ ตรงไปยังด้านท้ายแปลงนะครับ สำหรับ แนวเขตทางด้านท้ายแปลงนะครับ ที่ทางเจ้าของได้ถมดินไว้นะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ 260 เมตรนะครับ จุดสิ้นสุดแนวเขตที่ดินของเราทางด้าน ทิศเหนือนะครับ จะอยู่บริเวณกระท่อมที่มีหลังคาสีขาวๆนะครับ เป็นกระท่อมพักร้อนนะครับ อยู่บริเวณตรงหัวมุมแปลงของเราพอดีนะครับ จะมีถนนนะครับ รอบแปลงที่ดินนะครับ ในส่วนของบริเวณที่ถมไว้แล้วนะครับ ตรงกลางแปลงที่ดินนะครับ จะมี ศาลานะครับ เดิมทีแปลงนี้นะครับ ทางเจ้าของนะครับ จะให้เช่านะครับ เป็น จุดซื้อขายนะครับ แลกเปลี่ยนนะครับ โคกระบือนะครับ ปัจจุบันไม่ได้เช่าแล้วนะครับ เจ้าของต้องการขายยกแปลงนะครับ เนื้อที่ 37 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวา เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับโฉนดใบเดียวนะครับ ไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับโฉนดพร้อมโอน เดินไฟฟ้านะครับ สร้างห้องน้ำไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ ทำเลดีนะครับ ถมดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถมสูงกว่าถนนมิตรภาพนะครับ ด้านหน้าประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ด้านท้ายจะมีพื้นที่ที่เป็นที่นาอยู่นะครับ เป็นที่นาอยู่ประมาณ 7 ไร่ 3 งานนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ จะเป็นเบอร์โทรของเจ้าของที่ดินนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เป็นเบอร์โดยตรงของเจ้าของที่ดินนะครับ พูดคุยต่อรองราคาได้ทั้งหมดเลยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ